สวัสดีครับพบผมบิ๊กพารัตอีกแล้วเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับ The Jersey Room Review นะครับ วันนี้ผมได้ สิ่งนี้มามันคือ Box Set European Cup Final Wembley 1978 แล้วก็มีของ Kenny Dalglish นะครับ ก็จะมีสัญลักษณ์หมายเลข 7 แล้วก็ เบอร์ 8 นะครับ ก็คล้ายๆกับเล่นข้อความนะครับ 1978 นะครับ อันนี้คือรูปแบบของหน้ากล่องนะครับ เป็นการฉลองครบรอบ 40 ปี Anniversary นะครับ Limited Edition Set นะครับ เกี่ยวกับ King Kenny Dalglish นะครับ ก็จะเป็นลายเซ็นของ Kenny Dalglish เลยอยู่หน้ากล่อง แต่ไม่ได้เซ็นแท้นะครับ จะเป็นการสกรีนลงไปบนกล่อง กล่องนี้ค่อนข้างหนานิดหนึ่งนะครับ แล้วก็ด้านข้างจะเป็นประมาณนี้นะครับ Kenny Dalglish นะครับ เดี๋ยวเราดูด้านหลังกันก่อน โอเค นี่คือ box set ของลิเวอร์พูลครับ ส่วนใหญ่ box set ลิเวอร์พูลเนี่ยจะชอบทำแบบนี้ก็คือมี ใบ cer อยู่ด้านหลังแล้วมองเห็นเลยนะครับ กล่องนี้ค่อนข้าง limited นิดหนึ่งนะครับ จะมีประมาณ 1,000 กล่องทั่วโลก ของผมเป็นกล่องที่ 820 นะครับ โอเค คราวนี้มาดู box set กันบ้าง เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะครับ โอเค ปั๊บ box set เนี่ยจะมี 2 ประเภทใหญ่ๆที่เขาทำกันนะครับของต่างประเทศ จะมีแบบเปิดด้านเดียวเหมือนกล่องแมนยูนะครับ กล่องบาร์เซโลนา แต่อันนี้จะเป็น box set แบบพิเศษหน่อย เปิดได้ 2 ฝั่ง นะครับเดี๋ยวเรามาดูด้านซ้ายกันก่อน ด้านซ้ายจะเป็นเกี่ยวกับลิเวอร์พูลนะครับ พบกับคลับบรูชหรือเปล่าเนี่ยครับชนะไป 1-0 นะครับ แล้วก็ เป็นภาพของเคนนี่ดัลกลิชที่ยิงเข้าไปนาทีที่ 64 นะครับ ด้านขวามือจะเป็นเสื้อนะครับที่มาให้นะครับ นี่เป็นกล่องใส่เดี๋ยวผมเปิดให้ดู นะครับ เสื้อนะครับจะเป็นการเซ็นแท้ๆเลยนะครับ เคนนี่ดัลกลิชจะเขียน You Never Walk Alone นะครับ ก็เซ็นเข้าไปนะครับ ข้างในเป็นเสื้อผม เดี๋ยวเรามาดูฝั่งนี้ก่อน โอเค นี่ก็จะเป็นเสื้อแข่งที่ทำเรโทรขึ้นมาหรือย้อนยุคทำใหม่นะครับ โอเค เลื่อนมานิดนึง นะครับ ส่วนด้านซ้ายของกล่องนะครับ ก็จะมีเปิดขึ้นมาปั๊บก็จะเป็นเกี่ยวกับ รูปภาพเคนนี่ดัลกลิช ชูถ้วย นะครับ European นะครับหรือถ้วยยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกสมัยนั้นนะครับ ก็มีลายเซ็นนะครับ ส่วนด้านซ้ายมือมีอะไรบ้าง ก็จะเป็นคล้ายๆ ธงนะครับลิเวอร์พูลผมก็ยังไม่เคยแกะเลยไม่กล้าแกะนะครับ อยากให้มันอยู่สภาพเดิมนะครับ ธงลิเวอร์พูลแล้วก็มี อันนี้อะไรเอ่ย อ๋อ ผมไม่ได้เคยแกะดูเลย อันนี้จะเป็นใบ cer นะครับใบรับประกันพูดง่ายๆของสโมสรว่าเป็นของแท้นะครับจะมีสัญลักษณ์ตรงนี้เลื่อมๆนะครับ ก็มีรหัส number บอกนะครับ โอเคด้านในมีข้อความ นะครับ เดี๋ยวเราเก็บใบ cer ไว้ก่อน ต่อมามีอะไรอีก นะครับ แน่นอนครับส่วนมาก box set เนี่ยเขาจะแถมหนังสือโปรแกรมมา อันนี้เป็นหนังสือโปรแกรมที่ ผลิตปีนั้นนะครับ คลับบรูชนะครับกับ Liverpool FC เป็นหนังสือโปรแกรม เนี่ยครับแต่นี้น่าจะเป็นการจัดพิมพ์ขึ้นใหม่นะครับ ใช้ไฟล์ต้นฉบับเดิมนะครับ ก็ประมาณนี้หนังสือโปรแกรมว่าประวัติความเป็นมาแต่ละนัดเป็นยังไงนะครับ ส่วนฝั่งซ้ายมือนะครับ จะเป็น เกี่ยวกับเหรียญผมให้ดูเหรียญก่อนแล้วกัน นะครับ เหรียญแชมป์ เวมบี้1978นะครับเหรียญยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับ เป็นเหรียญที่ระลึก นะครับ ต่อมาก็จะเป็นเกี่ยวกับตั๋ว นัดชิงนะครับ เนี่ยครับเป็นตั๋วจำลองนะครับว่า นั่งที่ไหนประมาณไหนนะครับ สำหรับกล่องนี้ก็ ถือว่าเป็นกล่องที่ สำหรับผมถือว่าหายากพอสมควรนะครับแล้วก็ สวยนะครับแฟนลิเวอร์พูลเนี่ยไม่ควรพลาดเลยบอกจริงๆกล่องนี้ เป็นกล่องที่ควรเก็บสะสมอย่างยิ่ง ก็ บอกราคานิดหนึ่ง ตอนนั้นราคาที่ขายนะครับในเว็บของสโมสรนะครับกล่องนี้ในไทยไม่มีครับต้องสั่งจากนอกนะครับ ราคาประมาณ 12,000 นะครับ 12,000 บาท ก็กล่องนี้ผมได้มารวมภาษีอะไรก็ตกไป 14,000 15,000 นะครับภาษีประเทศเราก็ 30% นะครับค่อนข้างแพงนิดหนึ่ง นะครับ โอเค สำหรับวันนี้การรีวิวเจ้ากล่อง Kenny Dalglish นะครับ ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับหากดูแล้วชอบใจก็ฝากกดติดตาม Subscribe ช่อง PHR Channel ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืม เพจ The Jersey Room นะครับเพจเสื้อบอลนะครับ หากท่านผู้ชมคนใดต้องการอยากได้เสื้อบอลเก่าๆย้อนยุคหรือเสื้อบอล ที่เป็น อดีตต่างๆนะครับทีมต่างๆก็ติดต่อมาได้ที่เพจ The Jersey Room ครับสำหรับวันนี้ผมบิ๊กพลัสก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วพบกัน EP หน้าว่าผมจะหาเสื้อบอลกล่องแบบนี้ตัวไหนมารีวิวสำหรับวันนี้สวัสดีครับ